ยินดีต้อนรับสู่ไบอัปเดต วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มอเตอร์ไซค์ที่ยังคงผสมผสานระหว่างดีไซน์สวยงาม ความประหยัดและความทนทานได้อย่างลงตัว ซึ่งยังคงเป็นที่นิยมของผู้ขับขี่ทั้งในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชีย Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ได้อย่างดีเยี่ยม เส้นสายของตัวรถคมชัดยิ่งขึ้นพร้อมกราฟิกใหม่ที่ดูโดดเด่นไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างชัดเจนขึ้น และเพิ่มความสวยงามให้กับด้านหน้าของรถ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดที่เน้นทั้งประสิทธิภาพและความสวยงาม เครื่องยนต์ยังคงใช้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศที่ให้พละกำลังแบบนุ่มนวลและขับขี่ง่ายระบบเกียร์แบบกึ่งอัตโนมัติ สี่ สปีดเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือผู้ที่ใช้รถทุกวันทั้งในเมืองและนอกเมือง ให้ความรู้สึกขับขี่ที่สะดวกสบายตลอดทาง ความประหยัดน้ำมันก็ยังคงเป็นจุดเด่น Honda เคลมว่าสามารถวิ่งได้มากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ช่วยในการควบคุมการจ่ายน้ำมันอย่างแม่นยำ เรียกได้ว่าเป็นรถที่คุ้มค่าและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริง ในเรื่องของความสบายเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนได้ดี โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ซับแรงกระแทกได้อย่างนุ่มนวล ไม่ว่าจะเจอหลุมหรือถนนครุขระก็ตาม โครงรถที่มีน้ำหนักเบายังช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ที่เก็บของใต้เบาะยังคงเพียงพอสำหรับของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน และหากยังไม่พอคุณสามารถติดกล่องท้ายเพิ่มได้ตามความต้องการ ระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัม ให้แรงเบรกที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั่วไป ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วให้การทรงตัวที่ดีและควบคุมง่ายแม้ในสภาพการจราจรแออัด หน้าจอแสดงผลแบบกึ่งดิจิทัลให้ข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นเช่นความเร็วระดับน้ำมันและระยะทางใช้งานแบบชัดเจนใช้งานง่ายเหมาะกับผู้ใช้ทั่วไป สีสันของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายแบบน่าสนใจและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนพนักงานหรือกำลังมองหารถใช้งานที่ไว้ใจได้เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่ โดยสรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถที่ไว้ใจได้ประหยัดน้ำมันขับขี่ง่ายสะดวกสบายและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันทุกด้าน ขอบคุณที่รับชมไบอัปเดต อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆทุกวันนะครับ